วางในใบแสดงเจตจำนงนะครับ บัตรประชาชนของท่านวางในใบแสดงเจตจำนง ใบแสดงเจตจำนงจะอยู่ในกล่องของขวัญธิปไตยและกล่องของขวัญธิปไตยเนี่ย ทุกคนต้องซื้อ ต้องลงทุน เดี๋ยวผมจะบอกว่า ทำไมต้องลงทุนท่านต้องลงทุนนะไม่ลงทุนนี่ผิดผิดหลักหลักวิชาที่ถูกท่านท่านต้องเชื่อเชื่อผมเชื่อโสดาบันธิปไตย โสดาบันธิปไตยไม่ได้มาหลอกท่าน ไม่ได้มาทำธุรกิจหาเงินหลอกลวงเป็นเงินอะไรนะไม่ใช่ไม่ใช่เกมมันนี่อันนี้คือการช่วยประชาชนและสร้างประเทศไทยใหม่ นะแต่ประชาชนก็จะต้อง มีน้ำจิตน้ำใจที่จะต้องร่วมกู้ชาติสร้างชาติเหมือนกัน ท่านจ่ายแค่สี่ร้อย ไม่ต้องจ่ายหมื่นห้าตามหลักที่นี่จะต้องจ่ายหมื่นห้านะฮะ ทำไมต้องจ่ายหมื่นห้าไปดูรายละเอียดนะจ่ายแค่สี่ร้อย สี่ร้อยท่านได้ของด้วยเป็นเสื้อเป็นหมวกเป็นแมสเป็นธงเนี่ยเนี่ยท่านได้ธง ก็ไปติดที่บ้านหน้าบ้าน ติดเพื่อประกาศยืนยันให้พรรคการเมืองทั้งหลายได้รู้ว่าเฮ้ยอย่าเข้ามาที่บ้านนี้นะ บ้านนี้ เขาเกิดปัญญาเป็นสวนบันทิปไตยแล้วเขาไม่ใช่ประชาชนนกแก้วนกขุนทองเขาไม่ใช่ประชาชนที่เป็นเป็นทาสเขาไม่ได้เป็นเป็นทาสนะ ทุกวันนี้คนไทยเป็นทาสอยู่ ไม่ได้เป็นคนไทยตามชื่อชื่อคุณอุตส่าห์ชื่อไทย เป็นอิสระ นะแต่คุณทำตัวเป็นทาสกันอยู่ เป็นทาสพรรคการเมืองยังจะไปเลือกตั้งเป็นทาสของ รัฐธรรมนูญยังต้องไปทำตามหน้าที่รัฐธรรมนูญซึ่งทั้งทั้งที่เป็นรัฐธรรมนูญที่ผิดประเภท ประเภทที่ถูกเขาไม่เอามาใช้เขาเอาประเภทที่ผิดมาใช้ นะเพื่อจะปกครองประชาชนประชาชนไม่ได้ปกครองตนเองแต่นี่ผมนำสิ่งที่ท่านปกครองตนเองเลยเป็นระบบระบอบปกครองใหม่ที่ประชาชนปกครองตนเองไม่มีการเลือกตั้งครับจบไม่มีการใช้สส พรรคการเมืองดังนั้นพรรคการเมืองเมื่อมาเจอป้ายนี้ เขาจะไม่มาหาเสียงที่ท่าน ไม่มาหาท่านเพราะท่านประกาศตัวประกาศตนแล้วเป็นคนไทยตัวจริงเป็นโสดาบันธิปไตยที่จะปกครองประเทศเอง ฉันปกครองเองและฉันจะปกครองให้พรรคการเมืองทั้งหลายดูว่าปกครองประเทศได้ดีเยี่ยมยอดอย่างไร นะเพราะฉะนั้น ติดอันนี้ทั่วบ้านทั่วเมืองเพราะนั้นก็ต้องซื้อทุกคนสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทท่านลงทุนไปเนี่ย มันเป็นการลงทุนระยะสิบปีนะครับสี่ร้อยบาทเนี่ยเป็นการ ลงทุนสิบปีถ้าก็ตกปีละสี่สิบบาทนั่นเอง ปีละสี่สิบบาท ใครมันจะเหนียวสี่สิบบาท ก็อยากให้ประกาศชื่อมาด้วยว่าไม่เอาไว้ปีละสี่สิบบาทแพงไป ถ้าท่านแพงไปท่านต้องลองนึกถึงเวลาท่านซื้อหวยหมดไปเท่าไหร่ ปีหนึ่งเท่าไหร่ นะสิบปีไปเท่าไหร่เพราะคิดแค่ปีเดียวซื้อหวยหมดไปเท่าไหร่หรือปีหนึ่งทำเงินตกหล่นเสียหาย มันอยู่แล้วสี่สิบบาทไม่ใช่ปัญหา นะไม่ใช่ปัญหาที่ต้องมา มาไม่ซื้อ ต้องซื้อสี่ร้อยถ้าไม่มีเงินสี่ร้อย ก็บอกไม่มีประเดี๋ยวที่อบตเนี่ยเขาจะออกให้ก่อนผมจะแนะนำให้อบตนะครับเงินค้างท่อในอบตมีอยู่แล้ว ท่านออกให้ประชาชนลูกบ้านท่านไปก่อน นะนี่เป็นเจตจำนงของลูกบ้านท่าน ลูกบ้านเขาจะสั่งอะไรเอาอะไรท่านต้องฟังอบตต้องฟังลูกบ้านครับไม่ใช่มาสั่งลูกบ้านนะครับ ลูกบ้านก็ต้องทำตัวให้ฉลาดด้วยนะไม่ใช่ทำตัวโง่ๆเซ่อทำตัวให้ฉลาดท่านเป็นเจ้าของพื้นที่เจ้าของอำนาจอธิปไตยสั่งอบตมาดิครับ เออ นะเอาเอาเงินมาก่อนเงินค้างท่อออกให้ฉันไปก่อนสี่ร้อยบาทอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเวลาเงินมาแล้วจ่ายคืนไปให้สี่ร้อย ไอ้ไปสี่ไปสิบเท่าก็เป็นสี่พัน นะจ่ายคืนสี่พันเขาก็โอ้โหตาโตแล้วโอ้โหเงินได้คืนกลับเยอะแยะ นะเสร็จแล้วเวลาเงินที่เอามาสี่ร้อย เวลาเอามา บอกรัฐด้วยบอกรัฐด้วยบอกเงินของรัฐไงต้องบอกไป บอกว่าเป็นเงินมาช่วยประชาชนเพราะประชาชน เอ่ออยู่ในภาวะที่เรียกว่า ความไม่มั่นคงนั่นเอง ความไม่มั่นคงทางการเงิน ไม่มั่นคงทางด้านการปกครองไม่มั่นคงทางด้านอะไรก็ว่าไป มันเหมือนกับภัยพิบัตินั่นเองเป็นเงินภัยพิบัติ ประชาชนไม่มีความมั่นคงทางด้านการเงินเอาอย่างนี้เอาแค่ขอข้อเหตุผลเดียวก็พอ ไม่มีความมั่นคงทางด้านการเงิน นะจำเป็นที่ต้องใช้เพื่อปรับตัวในโลกยุคสมัยใหม่ที่มันมี อาการ disruption ดิจิตอล นะแล้วก็มีโควิด มี สงครามยูเครนทำให้เงินเฟ้อเกิดขึ้น แล้วก็มีไอ้ภัยพิบัติของโลกแล้วก็มี ระเบียบโลกใหม่ๆที่มันจะออกมาซึ่งสิ่งเหล่านี้ ทั้งห้าอันเนี้ยถือว่าเป็นภัยคุกคามประชาชน ทำให้ไม่มีความมั่นคง พร้อมทั้ง ภัยคุกคามของ รัฐธรรมนูญด้วยเพราะเป็นรัฐธรรมนูญที่ผิด ประเภทประเภทที่ถูกไม่เอามาใช้เอาประเภทที่ผิดประชาชนจึง อยู่ในสภาพอย่างนี้อยู่ จึงเป็นความไม่มั่นคง ดังนั้น อบต.เอาเงินนี้ออกมาให้กับลูกบ้านจ่ายให้คนละสี่ร้อย สี่ร้อย แล้วอบต.ได้คืนสิบเท่า สี่พัน สี่พัน แล้วไอ้สี่ร้อยที่ท่านจ่ายมาเนี่ยไม่ต้องไปคืนรัฐเพราะมันเป็นเงินภัยพิบัติไงเป็นเงินความไม่มั่นคงจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องมาใช้ จะไปรอโอ้โห ประชุมกันว่าอะไรกัน ว่ารัฐสภาจะไปอนุมัติไม่ต้องไปรอ เลิกโง่ๆอย่างนั้นทำแบบชันฉลาดด้วยกัน เป็นภัยพิบัติ ประชาชนก็ ประกาศมาแล้วเขาจะประกาศท่านก็จ่ายเงินสี่ร้อยมา พอเงินจ่ายเงินสี่ร้อยนี่ ไอ้กล่องของขวัญที่ไปตายนั้นก็จะวิ่งไปยังบ้านในลูกบ้านท่านทุกบ้านเลยนะไปยังลูกบ้านท่านทุกบ้าน เป็นอย่างนั้นนะครับ อย่างนี้นะฮะ เมื่อประชาชนได้ก็ติดทั่วบ้านทั่วเมือง ติดให้ แข่งกับป้ายหาเสียงเลยติดกันให้เห็นเลย นะทีนี้ ติดแล้วเนี่ย เวลาต้องไปเลือกตั้งสมมติต้องไปเลือกตั้งคืองานผมอาจจะเสนอเสนอช้านะเสนอช้าไม่ทันเพราะว่า คนไม่เชื่อถือไงเพราะว่าเป็นแค่คนแรงงานคนไม่เชื่อถือเป็นชาวบ้านเขาไม่เชื่อถือ ว่าเขาจะพิสูจน์ว่างานผมนี่มันงานที่มันเป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา สูงกว่าอาจงอาจารย์ใดๆในมหาวิทยาลัยทั้งประเทศไทยนี่แหละเอาไปเทียบได้เลยนะสูงกว่ามาตรฐานสูงกว่าคือประชาชนได้ประโยชน์ดีกว่าประเทศได้ คือประเทศได้ดีกว่าอ่ะเอาอย่างงี้ กว่าเขาจะรู้ว่าเนี่ยมันมันอาจจะเลือกตั้งไปแล้วเงี้ยมีรัฐบาลแล้วเงี้ย ถึงแม้มีรัฐบาลแล้วนะที่นี่ก็เอาลงประชาชนก็ติดนี่ต่อไปอีก ประชาชนเพิ่งตื่นรู้ไงอ๋อฉันเพิ่งตื่นรู้เนี่ยก็เลยติด ที่แล้วมายังไม่รู้ยังไม่ได้ข่าวสารรู้ไม่ทัน ก็เลยเลือกเลือกไปก่อนพอเลือกไปแล้วพรรคการเมืองมีรัฐบาลแล้วเนี่ยเพราะนั้นผมมาประกาศตรงนี้เลยแจ้งให้รัฐบาลใหม่ให้ทราบด้วยนะว่าที่นี่ประกาศตัวประกาศตนก่อนที่ท่านจะได้เป็นรัฐบาลประกาศตัวแล้วนะ ว่าเมื่อท่านได้เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยเราก็จะเอาลงอยู่ดีเมื่อเสียงนี่มาสี่สิบล้านเสียงนี่ฮะ เมื่อมาสี่สิบล้านเสียงนะผมรวบรวมได้สี่สิบล้านเสียงเนี่ย นะครับ ก็นำเสียงสี่สิบล้านเสียงไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เพราะว่ารัฐธรรมนูญมันคือความไม่มั่นคงมันเป็นสิ่งที่บั่นทอนประเทศประเทศไอ้ประชาชนและประเทศด้วย ประชาชนไม่ต้องการรัฐธรรมนูญ ไม่ต้องการนะไม่ต้องการใช้รัฐธรรมนูญเลยก็เราจะไม่ใช้รัฐธรรมนูญเลยนะครับ เออ เราประกาศใช้ พระราชกฤษฎีกา ว่าด้วยเรื่องอะไรก็ว่าไป ในขณะที่ไม่ใช้รัฐธรรมนูญเราจะมีรัฐบาลเฉพาะกาลที่ดูแลอยู่ซึ่งรัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจสามดุล อำนาจสามดุล แต่ถ้ารัฐบาลปัจจุบันมีอำนาจดุลเดียว แล้วต้องไปขออำนาจจากสสอีกดุลหนึ่งมันจึงจะทำงานได้กลายเป็นดุลครึ่งเออพอทำงานได้หน่อย ทำให้อนุมัติเรื่องนั้นเรื่องนี้สั่งการเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือมีสองดุลเนี่ยมันสั่งการได้พอสสก็มีดุลหนึ่งรัฐบาลก็มีดุลหนึ่ง มีแค่สองดุลแต่ของผมนี่รัฐบาลเฉพาะกาลมีสามดุลน่ะ เพราะฉะนั้นมันสั่งได้เลยอะไรเป็นมติของรัฐบาลเฉพาะกาลนี้สั่งได้เลย ดังนั้นผมจะประกาศรายชื่อท่านที่ ผมเชิญมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลนะท่านใดที่มีชื่อท่านก็มาแสดงแสดงตนเลย แสดงตัวแสดงตนที่จะเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจสามดุลมันเรื่องอะไรท่านจะไปเป็นสมัครเป็นสสได้แค่ดุลเดียว เข้าใจไหมครับ นี่คือหลักวิชาที่ถูกนะครับ ท่านเป็นสสได้แค่ดุลเดียว แล้วถ้าโชคดีเป็นรัฐบาล รัฐบาลมันก็ได้ดุลเดียว เพราะว่ามันต้องมา ซีอัวไอซีซูเอียคุยกันเจรจาต่อรองกันด้วยสัดส่วนผลประโยชน์ของพรรคการเมืองมันก็เล่นเกมกันอยู่อย่างเงี้ยประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไร เข้าใจยังประชาชน ท่านถูกหลอกมาตลอดเวลาถูกหลอกมาตั้งแต่เก้าสิบปีอ่ะจนบัดนี้เขายังหลอกท่านอยู่แต่ท่านเชื่อว่า มันถูกต้องอย่างเงี้ยเพราะท่านถูกทำให้ถูกทำให้เชื่อว่ามันถูกไงแต่จริงๆมันผิด เมื่อได้ศึกษาเข้าไปท่านจะรู้ว่ามันผิดผมได้ศึกษามาตั้งสิบกว่าปีแล้วผมจึงได้รู้ว่าอ๋อมันผิดจึงได้ออกแบบประเทศไทยใหม่ไง ก็สร้างเส้นทางเดินใหม่รถแบบสองเนี่ยแล้วก็พยายามมานำเสนออธิบายแต่เนื่องจากเป็น คนแรงงานครับ นะคนแรงงานไม่มีอะไรเหมือนทุ่งหญ้าไม่มีอะไรแห้งแล้งเนี่ยมันไม่มีอะไร แต่ปัญญามี <laughs> แต่ปัญญามีทีนี้ปัญญาก็ต้องแสดงออก ด้วยลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจที่มี ระบบระบอบการปกครองใหม่ดังนั้นผมจะแสดงออกที่ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจจึงแนะนำให้เจ้าบ้าน ในที่เป็นบ้านระบุว่าเป็นเจ้าบ้านอ่ะถ้าได้หนึ่งแสนบาท ถ้าได้หนึ่งแสนบาทนะครับเพียงแค่ท่านบอกลูกบ้านมานั่งดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตย แล้วก็สั่งซื้อกล่องของขวัญ นะครับของขวัญธิปไตยแล้วมันจะได้ใบแสดงเจตจำนงใบแสดงเจตจำนงนั้นก็ส่งมาให้ทะลุสี่สิบล้านใบ นะในขณะเดียวกันก็ติดธง นะเพราะกล่องของขวัญจะมีธง นะมีใบแสดงเจตจำนงแล้วก็มีของเสื้อหมวกกระเป๋าแล้วแต่ท่านจะเลือกนะ เพื่อเพื่อติดเพื่อ เพื่อติดเพื่อประกาศตัวตนอ่ะทั้งประเทศให้ ให้รู้ว่าเออประชาชนเขา ปฏิวัติประเทศไทยแล้วนี่คือการปฏิวัติประเทศไทยด้วยการติดธงนะครับ ติดธงระบอบประชาธิปไตยนี่คือปฏิวัติประเทศไทยด้วยตัวของประชาชนเองโดยใช้บัตรประชาชนปฏิวัติ บัตรประชาชนวางในใบแสดงเจตจำนงอ่ะแต่นี่เป็นแสดงออกอ่ะธงมันแสดงออกให้เห็นว่าเฮ้ยบ้านนี้เขาปฏิวัติแล้วคนนี้ปฏิวัติประเทศไทยแล้วเขาเป็นคนไทยตัวจริงแล้ว ไม่ใช่คนไทยตัวปลอมอย่างทุกวันนี้เขาเป็นโสดาบันธิปไตยเขาจะพาประเทศไปเป็นชาติมหาอำนาจซอฟต์พาวเวอร์เขาจึงติดแสดงตัวแสดงตน ใครที่ติด แสดงคนนั้น เป็นโสดาบัน เป็นผู้บรรลุ เป็นผู้สว่างเป็นผู้ตื่นแล้วคือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองนั่นคือโสดาบันธิปไตย นะ คุณสมบัติโสดาบันธิปไตยก็คือข้อหนึ่ง เป็นผู้ตื่นรู้ว่าตัวเราไม่ใช่ตัวเราเหมือนหลักศาสนา ตัวเราไม่ใช่ตัวเราจิตก็ไม่ใช่ตัวเราตัวรู้ก็ไม่ใช่ตัวเรา เนี่ย ก็เหมือนกันท่านก็รู้ว่าอ้าวประเทศไทยไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริงเนี่ยประเทศไทยตัวปลอมเพราะมันปลอมด้วยรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญทำให้ประเทศไทยกลายเป็นตัวปลอมแล้วตัวฉันล่ะ ตัวฉันก็ไม่ใช่คนไทยตัวจริงเป็นคนไทยตัวปลอมอยู่ เพราะยัง อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเชื่อรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เป็นคนตัวปลอมไปด้วย เราปลอมกันทั้งประเทศเลยเป็นของปลอมหมดทั้งประเทศก็ของปลอม คนไทยก็คนไทยปลอม ก็ยังเดินอยู่ในแบบวงจรเก่าอยู่ในกลไกเก่าๆเป็นทาสไม่ใช่คนไทย เพราะฉะนั้นท่านต้องปลดแอกตัวเองด่วนด้วยการปฏิวัติตัวเอง การปฏิวัติครั้งนี้คือการปฏิวัติตัวเองนะครับปฏิวัติตัวท่านนี่แหละครับ ถ้าท่านไม่ปฏิวัติตัวเองท่านก็ เดินไปเข้าคูหาเลือกตั้งเลือกจนที่สุดเหมือนเดิมเบอร์นั้นเบอร์นี้เขาก็เข้าไปเล่นเกมการเมืองต่อไป อันนี้เรียกว่าไม่ได้ปฏิวัติตัวเอง ถ้าปฏิวัติตัวเองท่านจะต้องติดธงฮะ นะที่หน้าบ้าน ยานพาหนะเสื้อผ้าติดเพื่อให้พรรคการเมืองได้รู้ว่าไม่ต้องมาหาเสียง นะเขาไม่เลือก แล้วเวลาเขาจัดเลือกตั้งท่านไปที่คูหาเลือกตั้งไปกาโหวตโน ต้องทำอย่างนี้นะโหวตโนไม่ว่าระดับชาติระดับท้องถิ่นกาโหวตโนหมด จบการเลือกตั้งไม่มีการเลือกตั้งอีกต่อไปแล้วไงก็บอกเลยไงว่าระบบระบอบนี้ ไม่มีการเลือกตั้งสถาปนาประชาชนเป็นประมุขฝ่ายปกครองเป็นแล้วเป็นตลอดกาลเลย ก็เรียกว่าท่านเลือกครั้งนี้เลือกทีเดียวครั้งเดียวใช้บัตรประชาชนเลือกทีเดียวครั้งเดียว เป็นประมุขปกครองไปตลอดกาลไม่ต้องไปเลือกซ้ำซ้อนอีกแต่ถ้าท่านไปยังไม่เลือกตั้งท่านจะเลือกมันทุกๆสี่ปี อยู่ล่ำไปแล้วเผลอเร็วสี่ปีด้วยเพราะประเทศไทยมัน มีรัฐประหารกันอยู่เรื่อยเลย นะเห็นเข้าใจเห็นภาพนะดังนั้น งานผมเป็นงานที่มีมีโอกาส เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นความจริงนะสูงสูงมากกว่าโหร โหรที่มาทำนายโหรที่มาออกอากาศที่ท่านเชิญมาสื่อทั้งหลายที่เชิญมานะ โอกาสที่จะเกิดโอ้โห มาเทียบกับผมแล้วผมนี่เปอร์เซ็นต์สูงกว่า มีมากกว่า ขอให้เปิดเผยให้ประชาชนได้รู้เท่านั้นเอง ประชาชนจะเลือกเส้นทางนี้มากกว่า นะที่จะไปเลือกเส้นทางเก่า เพราะฉะนั้นขอเชิญยูทูบเบอร์ นะ ทั้งหลายนะครับอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายศิลปินทั้งหลายดาราทั้งหลายนะครับ ช่วยกัน มาเป็นติวเตอร์เพื่อไปอบรมในแต่ละหมู่บ้านตำบล ซึ่งตำบลต่างๆก็จะต้องจัดเวทีศิลปะแห่งการใช้อำนาจธิปไตยเพราะท่านมี อำนาจธิปไตยอยู่แล้วแต่ท่านใช้ไม่เป็นจึงต้องจัดเวทีเพื่อท่านให้ใช้อำนาจที่อำนาจธิปไตยอย่างเป็นศิลปะ ไม่ใช่ใช้อำนาจธิปไตยนี้โดยการไปร่วมกับม็อบ ไปประท้วง ไปด่าว่า ไปปั่นป่วนประเทศ ไปบุกไปทำลายอะไรเงี้ยซึ่ง เราทำกันมาแล้วอันนั้นเป็นวิธีที่ผิดครับ ท่านไม่ต้องไปไม่ต้องทิ้งหมู่บ้านแล้วไปร่วมบุกกับพวก ม็อบม็อบอะไรไม่ต้องอีกแล้ว ท่านเกิดปัญญาเป็นโสดาบันแต่ท่านติดที่หน้าบ้านเลย ติดที่เสื้อที่หมวก ติดแค่เนี้ย ติดทั้งบ้านทั้งเมือง เพื่อจะรวบรวมให้ได้สี่สิบล้านเสียงมันอาจจะใช้เวลา สี่เดือนอ่ะ สี่เดือน มันก็เลยเลือกตั้งไปแล้วอ่ะผมยิ่งบอกว่ารัฐบาลใดก็แล้วแต่ที่ท่านเป็นรัฐบาลอยู่แล้วนะผมแจ้งให้ทราบตรงนี้ แจ้งให้ทราบเลยนะครับว่าเมื่อ เมื่อลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจรวบรวมเสียงได้สี่สิบล้านเสียง เมื่อไหร่รวบรวมได้เมื่อไหร่ นะ เมื่อนั้น ขบวนกู้ชาติเป็นสองจะนำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงโดยขบวนกู้ชาติสองจะ ไปตั้งหลักรวบรวมที่จันทบุรี เพราะว่าพระเจ้าที่เดิมที่พระเจ้าตากหนึ่งทำไว้น่ะทีนี้ขบวนกู้ชาติตากสองก็จะตั้งที่เดิมกับพระเจ้าตากหนึ่งตั้งไว้ที่อู่ต่อเรือที่จันทบุรีนั่นเอง เมื่อรวบรวมใบแสดงเจตจำนงจากทุกๆตำบลส่งมา ได้สี่สิบล้านใบแล้วก็จะนำล่องเรือหนึ่งร้อยลำ ขึ้นที่ท่าราชกิจวินิจฉัยตั้งที่สนามหลวงขบวนจะเคลื่อนผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เมื่อผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วจะล้อมรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วระเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้ง ท่านจะได้เห็นภาพการระเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่อยู่ถนนราชดำเนินทิ้งต่อหน้าต่อตาท่านเพราะนั่นคือสิ่งของจันไร คำพูดผมไม่ผิด แต่รัฐธรรมนูญนั้นผิด ประเทศนี้ไม่เคยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยครับ และไอ้ประชาธิปไตยที่เรามีอยู่เป็นมันเป็นประชาธิปไตยปลอม มันไม่ใช่ของจริงของแท้มันผิดหลักวิชาหมดเลยเพราะฉะนั้น รัฐธรรมนูญ ประชาธิปไตยจึงเป็นรัฐธรรมนูญที่หลอกลวงเป็นสิ่งจัญไรพึ่งพาไม่ได้อย่าไปใช้ พึ่งพาไม่ได้แล้วหลายคนไปพึ่งพาไปอาศัย คุณเข้าใจผิดกันทั้งประเทศ มันเป็นของปลอมคุณไปพึ่งพาไงมันก็ไม่เกิดประโยชน์คุณสู้ยังไงคุณก็สู้เขาไม่ได้ นะครับ อยู่ส่วนสิบสี่ตุลาที่ไปใช้นั่นก็เหมือนกันนักศึกษาก็เข้าใจผิด ไอ้การล้มรัฐทหารล้มทหารนะ นั่นคือต้องสรรเสริญล้มทหารได้แต่พอล้มเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้การจะไปต่อนี่นี่แหละผิดผิดตรงนี้ผิดตรงที่ว่าไปเชื่อพวกอาจารย์ธรรมศาสตร์ เพราะพวกนี้มันจะไปสู้แล้วก็ ไปเอารัฐธรรมนูญเป็นสายที่เข้าใจผิดนะครับสายธรรมศาสตร์เนี่ย ไม่ต้องต่อสู้และไม่ต้องมาใช้รัฐธรรมนูญ พอคุณได้แล้วแทนคุณแทนที่แทนคุณแทนที่คุณจะไปใช้ลัทธิประชาธิปไตยคุณกลับไปใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญไปเอารัฐธรรมนูญและรีบเลือกตั้งมันทำให้คนไทยทั้งประเทศเข้าใจผิดว่าการร่างรัฐธรรมนูญกับเลือกตั้งนี่แหละคือประชาธิปไตย นี่แหละธรรมศาสตร์ทำผิดนักศึกษาก็เลยไม่มีอนุสาวรีย์สำหรับนักศึกษา เพราะมัน มันผิดหลัก คุณจึงมาสร้างอนุสาวรีย์ไม่ได้ เพราะคุณทำผิด แต่ถ้าคุณไปไปเอาลัทธิประชาธิปไตยเออนี่แหละกลายเป็นเป็นอนุสาวรีย์ของวีรชนเลยถูกต้องเลย ดังนั้นวีรชนสิบตุลาไม่มีอนุสาวรีย์ก็เพราะเหตุนี้ เพราะผิดหลักครับ คุณสร้างไม่ได้มันเป็นวันวิปโยค มันต้องเรียกวันวิปโยค ไอตอนล้มมาถูก นะแต่หลังจากนั้นแล้วก็ ไม่ถูกหลักผิดหลักประเทศจึงเดินหลงทางต่อไปอีกไม่รู้จบนี่ไง เราอยู่ในวงจรอุบาทมาอย่างยาวนานนี่มันโอ้โหมันพอกันได้แล้วนะ ท่านไม่สามารถที่จะหาเหตุผลได้ว่าทำไมประเทศไทยมันติดกับดัก มันติดก็ท่านจะดูท่านจะรู้ท่านจะแยกออกได้ก็เพราะท่านต้องเป็นโสดาบันธิปไตยท่านจะแยกถูกแยกผิดเป็นบอกเหตุการณ์นี้ได้เลยว่ามันเป็นคืออะไรเป็นอะไร เป็นแบบนี้ ดังนั้นผมจึงต้องปรารถนาให้ทุกคนที่เป็นโสดาบันธิปไตยกัน เลิกเป็นเหยื่อของพรรคการเมืองเลิกเป็นเหยื่อของการร่างรัฐธรรมนูญกันได้แล้ว นะเพราะฉะนั้น ขอเชิญทุกท่าน เข้าเรียนรู้ คลิปของแอดธรรมธิปไตยเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยทั้งทั้งบ้านทั้งเมืองครับแล้วก็ ขอบอกไปยังรัฐบาลใหม่ที่ได้ด้วยนะครับว่า เมื่อรวบรวมได้สี่สิบล้านใบเมื่อไหร่ประชาชนประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง นะครับ นั่นคือการสิ้นสุดของรัฐบาลใหม่เพราะฉะนั้นรัฐบาลใหม่ ก็แจ้งให้ทราบด้วยว่า ท่านเกิดทีหลัง ที่นี่แสดงจุดยืนแล้วนะเราไม่เอาระบบระบอบการปกครองแบบเก่าอีกแล้ว ประชาชนจะปกครองเองอะเป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ปกติของประชาชนประชาชนอยากจะปกครองเอง ก็เหมือนท่านเป็นเจ้าของคฤหาสน์อะเออคนรับใช้เรารับมาทุกๆสี่ปีไอ้คณะนี้เข้ามาก็เหมือนรัฐบาลเรารับมาทุกๆสี่ปี นะ ทำงานไม่ได้เรื่องหรือเราไม่พอใจหรือเราจะอยากจะรื้อบ้านเปลี่ยนเออฉันเป็นเจ้าของบ้านนี่หว่าฉันจะรื้อบ้านบ้านมันเก่าโทรมซ่อมามากแล้วสั่งรื้อบ้านทิ้งเลยเพราะฉันจะรื้อหมดเพราะฉะนั้นคนใช้ที่เรารับมาสี่สี่ปีตามสัญญาอ้าวมัน ก็ต้องยกเลิกไปโดยปริยายไม่มีบ้านให้จะไปบริการใครไม่มี ท่านก็ต้องเลิกรัฐบาลก็ต้องเลิกไปแล้วก็จ่ายเงินเฉยไปให้ อ่าแต่ไม่ได้จ่ายเป็นสี่ปีนะ จ่ายเงินเพราะมีเหตุ เหตุจำเป็นอะไรก็ว่าไปก็จ่ายไปสักปีสองปีก็ยังได้จ่ายไปให้รัฐบาล ใหม่ที่มาเงี้ยก็จบไปแค่นั้นเองนี่ทำถูกหลักไปหมดแล้วเนี่ย นะเพราะฉะนั้นแจ้งให้รัฐบาลใหม่ทราบด้วยว่า เมื่อท่านเป็นรัฐบาลใหม่อาจจะต้องเจอกับสี่สิบล้านเสียง นะที่ประชาชนส่งมานะสี่สิบล้านเสียงเนี่ย เป็นการประกาศยืนยันว่าประชาชนจะปกครองเองละ ก็คือเหมือนกับเจ้าของบ้านเจ้าของคฤหาสน์เจ้าของอนาธิปไตยก็คือเจ้าของคฤหาสน์เออฉันจะรื้อบ้านรื้อขนาดทิ้งมันเก่ามันซอมซ่อใช้มาตั้งโอ้โหตั้งแต่สมัยรเจ็ดแล้วมันเก่า จะเปลี่ยนเป็นคฤหาสน์อัจฉริยะ เนี่ยใช้ เอ ไอ ควบคุมหมด รื้อหมดบ้านรื้อหมดปลูกใหม่ขึ้นใหม่พอรื้อหมดมันก็ว่างเปล่าไม่มีอะไรแล้วคนใช้จะไปทำงานที่ไหนก็เหมือนรัฐบาลไปทำงานที่ไหนมันไม่มี ประชาชนเขาจะใช้อำนาจเขาเอง <laughs> เข้าใจนะ หลักง่ายๆเงี้ยนะเอาละขอแจ้งให้ทราบเท่านี้ ผมแอดธรรมาธิปไตย ได้ศึกษา มาสิบกว่าปี นะ แล้วก็มันสมควรที่จะเปิดเผยให้ประชาชนได้รู้จักได้เห็น นะครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าตัวตนประเทศไทยที่แท้จริงอะและมันถูกหลักถูกวิชาเราตั้งประเทศที่ถูกหลักวิชากันสักทีได้ไหม ท่านตั้งไม่ถูกหลักวิชามาตั้งนานแล้วท่านก็ทำทำเป็นเฉยแล้วก็ไปกันเรื่อยเลย ไปดุยๆไปเรื่อยเลย มันผิดอะทำไมไม่ ทำให้มันถูกอะทำให้ถูกสิครับ มันจะได้ไปอย่างสง่างามและยิ่งใหญ่เพราะต่อไปนี้เราจะเป็นชาติมหาอำนาจประชาติยิ่งใหญ่ ในยุคใหม่แล้วเข้าสู่ยุครสิบแล้วแต่มัน เป็นยุคที่แบบโอ้โห ยุคศรีวิไลต่อไปยุครสิบเอ็ดก็ไทยมหารัฐเป็นรัฐใหญ่การจะเป็นรัฐใหญ่คุณจะมีวางรากฐานประเทศไทยใหม่ไอ้สีไอ้ ยุครสิบเป็นยุคสกาวิไลคุณต้องติดตั้งของใหม่ก่อนใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไลของใหม่ต้องติดตั้งหมดเลยระบบระบอบการปกครองใหม่วิถีชีวิตใหม่นั่นคือ The Super Standard ที่ผมได้ให้นั่นเป็นของใหม่หมดเลย ติดตั้งอันนี้ก่อน The Super Standard Thailand ก่อนใหม่หมดเลยติดตั้งแล้วของใหม่ติดตั้งแล้วใช้งานมันไปสิบปีแล้วจึงจะเป็นยุคศรีวิไลที่แท้จริงมันจึงจะออกฤทธิ์ออกเดชเป็นโอ้ศรีวิไลเกิดแล้วนี่เนี่ยนะสิบปีจึงจะเห็นผลเป็นชาติมหาอำนาจซอฟต์พาวเวอร์นั่นเอง และผลของการที่เป็นศรีวิไลแล้วว่าลางรากฐานมาเนี่ยมันส่งหนุนไปเป็นรัชกาลที่สิบเอ็ดซึ่งเป็นไทยมหารัฐเป็นรัฐใหญ่ นั่นหมายว่าต่อไปเราจะมีโอ้โหสมาชิกอยู่ทั่วโลก พอไปถึงรัชกาลที่สิบสองปุ๊บก็เป็นจักรพรรดิราชนั่นคือประเทศไทยโอ้โหมีชาติสมาชิกอยู่ทั่วโลกท่านสามารถพูดได้ประโยคเดียวกับที่ประเทศอังกฤษพูดว่า พระอาทิตย์ไม่เคยตกดินเลยประเทศอังกฤษ ท่านมี colonial อยู่ทั่วโลกประเทศไทยก็มีเหมือนกันแต่ไม่ได้ไปไล่ล่าไปเอาประโยชน์จากเขา เราไม่ทำแบบอังกฤษอันนั้นมันไล่ล่าอันนั้นเถื่อนไป ที่นี่เราเป็นชาวพุทธเรามีมารยาทมีความสวยงามบนนั้น ที่นี่จะเปิดระบบการค้าใหม่เรียกว่าระบบการค้าพอเพียงจิตซึม มาแทนระบบ capitalism นั่นเอง ไอ้แคปไอ้แคไอ้พอเพียงจิตซึมนี่แหละครับมันจะเป็นระบบการค้าที่ประเทศต่างๆเขาจะ ร่วมกับประเทศไทย นะทำระบบ วิถีชีวิตใหม่มาตรฐานใช้มาตรฐาน Super Standard ไทยเหมือนกัน มันจะเป็นอย่างนั้น นะแต่เริ่มต้นเราจะเริ่มที่ระบบการค้าไปก่อน อย่างนี้แหละครับจึงจะเป็นการวางรากฐานไปสู่สมัยรสิบสองซึ่งเป็น จักรพรรดิราชนั่นเอง นะ เอาละผมวางคิดไปไกลท่านอาจจะ ตามไม่ถึงไม่ทัน เอาเป็นว่า คลิปนี้จะขอจบเพียงเท่านี้มาถึงเลขสี่สิบพอดีเลยอ่ะก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอเชิญดูคลิปอื่นเป็นตอนไปเพื่อเกิดปัญญาเป็นส่วนบันที่ไปแต่งทุกท่าน สวัสดีครับ